2 ซามูเอลบทที่ 21 ดาวิดทรงแก้แค้นให้คนกิเบโอน ในสมัยของดาวิดมีการกันดารอาหารอยู่3 ปี ปีแล้วปีเล่า และดาวิดก็ทูลถามพระยาเวห์ พระยาเวห์ตรัสว่า เพราะซาอูลและพงศ์พันธุ์ของเขาแปดเปื้อนโลหิต พวกเขาฆ่าคนกิเบโอน พระราชาจึงทรงเรียกคนกิเบโอนมาตรัสแก่พวกเขา ฝ่ายคนกิเบโอนนั้นไม่ใช่พงศ์พันธุ์อิสราเอล แต่เป็นคนอาโมไรต์ที่ยังเหลืออยู่ ถึงแม้ว่าประชาชนอิสราเอลได้ปฏิญาณต่อพวกเขา แต่ซาอูลก็ทรงหาช่องที่จะสังหารพวกเขาเสีย เพราะความกระตือรือร้นเพื่อพงศ์พันธุ์อิสราเอลและยูดาห์ ดาวิดตรัสถามคนกิเบโอนว่า เราจะทำอะไรแก่พวกท่านได้ เราจะทำอย่างไรจึงจะลบมลทินบาปเสียได้ เพื่อพวกท่านจะได้อวยพรแก่มรดกของพระยาเวห์ คนกิเบโอนทูลตอบพระองค์ว่า ระหว่างพวกข้าพระบาทกับซาอูลและพงศ์พันธุ์ของท่านนั้นไม่ใช่เรื่องเงินหรือทอง ทั้งไม่ใช่เรื่องของพวกข้าพระบาทที่จะประหารชีวิตใครในอิสราเอล พระองค์จึงตรัสว่า พวกท่านพูดว่าอย่างไร เราก็จะทำให้พวกท่าน พวกเขากราบทูลพระราชาว่า สำหรับชายผู้ที่ล้างผลาญพวกข้าพระบาท และวางแผนทำลายพวกข้าพระบาท เพื่อไม่ให้พวกข้าพระบาทมีที่อยู่ในเขตแดนสักแห่งของอิสราเอล ขอทรงมอบบุตร7 คนของเขาให้พวกข้าพระบาท เพื่อจะได้แขวนคอพวกเขาเฉพาะพระพักตร์พระยาเวห์ ที่กิเบอาแห่งซาอูลผู้รับการเลือกสรรของพระยาเวห์และพระราชาตรัสว่าเราจะมอบพวกเขาให้ แต่พระราชาทรงไว้ชีวิตเมฟีโบเชตบุตรของโยนาธานโอรสของซาอูลด้วยเหตุคำปฏิญาณที่ทั้งสองทำในพระนามพระยาเวห์ คือระหว่างดาวิดกับโยนาธานโอรสของซาอูลแต่พระราชานำเอาบุตร2 คนของนางริสปาบุตรีของไอยา ซึ่งเกิดกับซาอูลชื่ออารโมนีกับเมฟีโบเชตกับบุตร5 คนของเมราบราชธิดาของซาอูล ซึ่งพระนางมีกับอาดรีเอลบุตรบารซิลไลชาวเมโหลา พระองค์ทรงมอบคนเหล่านี้ไว้ในมือของคนกิเบโอน พวกเขาจึงแขวนคอคนเหล่านี้ไว้บนภูเขาเฉพาะพระพักตร์พระยาเวห์และทั้ง7 คนก็ตายไปด้วยกัน พวกเขาถูกฆ่าตายในวันแรกของฤดูเกี่ยวข้าว ในวันเริ่มต้นของการเกี่ยวข้าวบาเล่ แล้วนางริสปาบุตรีของไอยา ก็เอาผ้ากระสอบปูไว้บนก้อนหินสำหรับตนเอง ตั้งแต่ต้นฤดูเกี่ยวจนฝนจากท้องฟ้าตกบนพวกเขา กลางวันนางก็ไม่ยอมให้นกในอากาศมาเกาะ และกลางคืนก็ไม่ให้สัตว์ป่าทุ่งมา เมื่อเขาทูลดาวิดให้ทรงทราบว่านางริสปาบุตรีของไอยานางสนมของซาอูลทำอย่างไร ดาวิดก็เสด็จไปนำอัฐิของซาอูลและของโยนาธานโอรสมาจากเมืองยาเบชกิเลอาด จากผู้ที่ลักลอบเอาไปจากเมืองเบตชาน ที่พวกฟิลิสเตียได้แขวนทั้งสองพระองค์ไว้ ในวันที่พวกฟิลิสเตียประหารซาอูลบนเขากินโบอา พระองค์ทรงนำอัฐิของซาอูลและของโยนาธานโอรสของพระองค์ขึ้นมาจากที่นั่น และรวบรวมกระดูกของบรรดาผู้ที่ถูกแขวนคอตาย และพวกเขาก็ฝังอัฐิของซาอูลและของโยนาธานโอรสของพระองค์ไว้ในแผ่นดินของเบนยามินในเมืองเสลา ในอุโมงค์ของคิชบิดาของพระองค์ พวกเขาก็ทำตามทุกอย่างที่พระราชาทรงบัญชาไว้ หลังจากนั้นพระเจ้าก็ทรงสดับคำอธิษฐานเพื่อแผ่นดินนั้น ความกล้าหาญของทหารดาวิด พวกฟิลิสเตียมาทำสงครามกับคนอิสราเอลอีก ดาวิดก็เสด็จลงไปพร้อมกับบรรดาข้าราชการทหารของพระองค์ และทรงสู้รบกับคนฟิลิสเตีย และดาวิดก็ทรงอ่อนเพลีย อิชบีเบโนบผู้เป็นคนหนึ่งในพงศ์พันธุ์ของคนยักษ์ ถือหอกทองสำริดหนัก3 กิโลกรัมครึ่ง มีดาบใหม่คาดเอว คิดจะฆ่าดาวิดเสีย แต่อาบีชัยบุตรนางเสรุยาเข้ามาช่วยพระองค์ไว้ และสู้รบกับคนฟิลิสเตียคนนั้น ฆ่าเขาเสีย แล้วเหล่าทหารของดาวิดก็ทูลปฏิญาณต่อพระองค์ว่า ขอฝ่าพระบาทอย่าเสด็จไปทำศึกพร้อมกับพวกข้าพระบาทอีกต่อไปเลย เพื่อฝ่าพระบาทจะไม่ดับประทีปของอิสราเอล ต่อมาภายหลังมีการรบกับพวกฟิลิสเตียอีกที่เมืองโกบ คราวนั้นสิบเบไคตระกูลหุชาได้ฆ่าซับผู้เป็นคนหนึ่งในพงศ์พันธุ์ของคนยักษ์ และมีการรบกับพวกฟิลิสเตียที่เมืองโกบอีก เอลฮานันบุตรยาอาเรโอเรกิม ชาวเบธเลเฮมได้ฆ่าโกลิอัต ชาวกัตผู้มีหอกที่มีด้ามโตเท่าไม้กระพันทอผ้า มีการรบกันอีกที่เมืองกัต อันเป็นเมืองที่มีชายคนหนึ่งรูปร่างใหญ่โต มีนิ้วมือข้างละ6 นิ้ว และนิ้วเท้าข้างละ6 นิ้ว รวมกัน24 นิ้ว เขาก็สืบเชื้อสายมาจากพวกคนยักษ์ด้วย เมื่อเขาท้าทายอิสราเอล โยนาธานบุตรของชิเมอีเชษฐาของดาวิดก็ฆ่าเขาเสีย คนทั้งสี่นี้สืบเชื้อสายคนยักษ์ในเมืองกัต พวกเขาล้มตายด้วยพระหัตถ์ของดาวิดและด้วยมือของเหล่าข้าราชการทหารของพระองค์2 ซามูเอลบทที่ 22 บทเพลงขอบพระคุณโดยดาวิด ดาวิดถวายถ้อยคำของบทเพลงนี้แด่พระยาเวห์ ในวันที่พระยาเวห์ทรงช่วยกู้ท่านให้พ้นจากมือศัตรูทั้งสิ้นของท่าน และจากเงื้อมพระหัตถ์ของซาอูล ท่านกล่าวว่า พระยาเวห์ทรงเป็นศิลาป้อมปราการและผู้ช่วยกู้ของข้าพเจ้า พระเจ้าแห่งศิลาของข้าพเจ้า ข้าพเจ้าเข้าลี้ภัยอยู่ในพระองค์ พระองค์ทรงเป็นโล่ เป็นพลังแห่งความรอดของข้าพเจ้า ทรงเป็นที่กำบังอันแข็งแกร่งและที่ลี้ภัยของข้าพเจ้า พระผู้ช่วยของข้าพเจ้า พระองค์ทรงช่วยข้าพระองค์ให้รอดจากความทารุณ ข้าพเจ้าร้องทูลพระยาเวห์ผู้ทรงสมควรแก่การสรรเสริญ และข้าพเจ้ารับการช่วยให้พ้นจากบรรดาศัตรูของข้าพเจ้า เพราะคลื่นมรณะล้อมข้าพเจ้า กระแสแห่งความหายนะท่วมทับข้าพเจ้า สายใยของแดนคนตายพันตัวข้าพเจ้า บ่วงมัจจุราชอยู่ต่อหน้าข้าพเจ้า เมื่อมีความทุกข์ลำบาก ข้าพเจ้าร้องทูลพระยาเวห์ข้าพเจ้าร้องทูลขอความช่วยเหลือจากพระเจ้าของข้าพเจ้า จากพระวิหารของพระองค์ พระองค์ทรงสดับเสียงของข้าพเจ้า และเสียงร้องของข้าพเจ้าได้ยินไปถึงพระกรรณของพระองค์ แล้วแผ่นดินก็สั่นสะเทือนและโคลงเคลง รากฐานของฟ้าสวรรค์ก็หวั่นไหว และสั่นสะเทือนเพราะพระองค์กริ้ว ควันออกไปตามช่องพระนาสิกของพระองค์ และเพลิงผลาญออกมาจากพระโอษฐ์ของพระองค์ ถ่านก็ติดเปลวไฟมาจากพระองค์ พระองค์ทรงโน้มฟ้าสวรรค์ลงด้วย และเสด็จลงมา ความมืดทึบอยู่ใต้พระบาทของพระองค์ พระองค์ทรงเครุบตนหนึ่ง แล้วทรงเหาะไป เขาเห็นพระองค์เสด็จโดยปีกของลม พระองค์ทรงทำให้ความมืดปกคลุมพระองค์ คือเมฆทึบอันเป็นที่รวมน้ำ ถ่านลุกเป็นเพลิง จากความสว่างสุกใสข้างหน้าพระองค์ พระยาเวห์ทรงคำรนครืนครั่นจากฟ้าสวรรค์ และองค์ผู้สูงสุดก็เปล่งพระสุรเสียงของพระองค์ และพระองค์ทรงแผลงศรทำให้พวกเขากระจัดกระจาย ทรงทำให้เกิดฟ้าแลบ ทำให้พวกเขาแตกหนี และก้นทะเลก็ปรากฏ อีกทั้งรากของพิภพก็เผยโฉม ตามการกำราบของพระยาเวห์ตามลมที่พวยพุ่งจากช่องพระนาสิกของพระองค์ พระองค์ทรงเอื้อมมาจากที่สูง ทรงจับข้าพเจ้า ทรงดึงข้าพเจ้าออกมาจากน้ำมากหลาย พระองค์ทรงช่วยกู้ข้าพเจ้าจากศัตรูเข้มแข็ง จากบรรดาผู้ที่เกลียดชังข้าพเจ้า เพราะพวกเขาแข็งแรงกว่าข้าพเจ้ายิ่งนัก พวกเขาปะทะข้าพเจ้าในวันที่ข้าพเจ้าประสบภัยพิบัติ แต่พระยาเวห์ทรงเป็นที่พึ่งของข้าพเจ้า พระองค์ทรงนำข้าพเจ้าออกมายังที่กว้างใหญ่ และทรงช่วยกู้ข้าพเจ้าไว้ เพราะพระองค์พอพระทัยข้าพเจ้า พระยาเวห์ประทานรางวัลแก่ข้าพเจ้าตามความชอบธรรมของข้าพเจ้า พระองค์ทรงตอบแทนข้าพเจ้า เพราะข้าพเจ้าเป็นคนมือสะอาด เพราะข้าพเจ้ารักษาพระมรรคาของพระยาเวห์และไม่ได้ทำบาปโดยหันจากพระเจ้าของข้าพเจ้า เพราะกฎหมายทั้งสิ้นของพระองค์อยู่ต่อหน้าข้าพเจ้า และข้าพเจ้าไม่ได้หันจากกฎเกณฑ์ของพระองค์ ข้าพเจ้าไร้ตำหนิต่อพระองค์ และข้าพเจ้ารักษาตัวไว้ไม่ทำชั่ว เพราะฉะนั้น พระยาเวห์ทรงตอบแทนข้าพเจ้าตามความชอบธรรมของข้าพเจ้า ตามความสะอาดของข้าพเจ้าในสายพระเนตรของพระองค์ พระองค์ทรงสำแดงพระองค์ว่าซื่อสัตย์ต่อผู้ที่ซื่อสัตย์ พระองค์ทรงสำแดงพระองค์ว่าไร้ตำหนิต่อผู้ที่ไร้ตำหนิ พระองค์ทรงสำแดงพระองค์ว่าบริสุทธิ์ต่อผู้ที่บริสุทธิ์ พระองค์ทรงสำแดงเป็นปฏิปักษ์ต่อผู้ที่คดโกง พระองค์ทรงช่วยประชาชนที่ถ่อมตัวให้รอด แต่ดวงตาที่หยิ่งยโสนั้น พระองค์ทรงทำให้ต่ำลง ข้าแต่พระยาเวห์ พระองค์ทรงเป็นประทีปของข้าพระองค์ พระยาเวห์ทรงทำความมืดของข้าพระองค์ให้สว่าง เพราะโดยพระองค์ข้าพระองค์ตะลุยกองทัพได้ และโดยพระเจ้าของข้าพระองค์ ข้าพระองค์กระโดดข้ามกำแพงได้ สำหรับพระเจ้าพระองค์นี้ พระมราคาของพระองค์ไร้ตำหนิ พระดำรัสของพระยาเวห์พิสูจน์จนเห็นจริงแล้ว พระองค์ทรงเป็นโล่ของทุกคนที่ลี้ภัยอยู่ในพระองค์ เพราะผู้ใดเป็นพระเจ้านอกจากพระยาเวห์และผู้ใดเล่าเป็นพระศิลา เว้นแต่พระเจ้าของเรา คือพระเจ้าผู้ทรงทำให้ข้าพเจ้าแข็งแรง และทรงทำให้ทางของข้าพเจ้าปลอดภัย พระองค์ทรงทำให้เท้าของข้าพเจ้าเหมือนอย่างตีนกวางตัวเมีย และทรงวางข้าพเจ้าไว้บนที่สูง พระองค์ทรงฝึกมือข้าพเจ้าให้ทำสงคราม แขนข้าพเจ้าจึงโก่งคันธนูทองสำริดได้ พระองค์ประทานโล่แห่งความรอดของพระองค์แก่ข้าพระองค์ และการถ่อมพระองค์ลงก็ทำให้ข้าพระองค์เป็นใหญ่ขึ้น พระองค์ประทานที่กว้างขวางสำหรับย่างเท้าของข้าพระองค์ เท้าของข้าพระองค์จึงไม่พลาด ข้าพระองค์ไล่ตามพวกศัตรูของข้าพระองค์ และได้ทำลายพวกเขาเสีย และไม่หันกลับจนกว่าพวกเขาถูกผลาญเสียสิ้น ข้าพระองค์ทำลายพวกเขาหมดสิ้น ข้าพระองค์แทงพวกเขาทะลุ เขาจึงไม่สามารถลุกขึ้นอีก เขาล้มลงใต้เท้าของข้าพระองค์ เพราะพระองค์ประทานกำลังแก่ข้าพระองค์เพื่อทำสงคราม พระองค์ทรงทำให้บรรดาผู้ที่ลุกขึ้นสู้ข้าพระองค์สยบลงอย่างราบคาบ พระองค์ทรงทำให้บรรดาศัตรูของข้าพระองค์หันหลังให้ข้าพระองค์ บรรดาผู้ที่เกลียดชังข้าพระองค์ ข้าพระองค์ก็ทำลายเสียสิ้น พวกเขามองหา แต่ไม่มีใครช่วยให้รอดได้ เขาร้องทูลพระยาเวห์ แต่พระองค์มิได้ทรงตอบพวกเขา ข้าพระองค์จึงทุบเขาแหลกละเอียดอย่างผงคลีดิน ข้าพระองค์ขยี้พวกเขา และกระจายพวกเขาออกไปเหมือนโคลนตามถนน พระองค์ทรงช่วยข้าพระองค์ให้พ้นจากการทะเลาะวิวาทกับประชาชนของข้าพระองค์ พระองค์ทรงรักษาข้าพระองค์ไว้ให้เป็นหัวหน้าของบรรดาประชาชาติ ชนชาติที่ข้าพระองค์ไม่เคยรู้จักก็จะปรนนิบัติข้าพระองค์ ชนต่างด้าวจะหมอบราบต่อข้าพระองค์ พอพวกเขาได้ยินถึงข้าพระองค์ พวกเขาก็จะเชื่อฟังข้าพระองค์ คนต่างด้าวเสียขวัญและตัวสั่นออกมาจากที่กำบังแข็งแกร่งของเขา พระยาเวห์ทรงพระชนอยู่ และพระศิลาของข้าพระองค์เป็นที่ควรสรรเสริญ พระเจ้า พระศิลาแห่งความรอดของข้าพระองค์เป็นที่ยกย่อง คือพระเจ้าผู้ทรงแก้แค้นให้ข้าพระองค์ และนำชนชาติทั้งหลายลงให้อยู่ใต้ข้าพระองค์ ผู้ทรงนำข้าพระองค์ออกมาจากบรรดาศัตรูของข้าพระองค์ พระองค์ทรงยกข้าพระองค์อยู่เหนือบรรดาผู้ลุกขึ้นสู้ข้าพระองค์ พระองค์ทรงช่วยกู้ข้าพระองค์จากคนโหดร้าย เพราะฉะนั้น ข้าแต่พระยาเวห์ ข้าพระองค์จึงยกย่องพระองค์ท่ามกลางบรรดาประชาชาติและร้องเพลงสดุดีพระนามของพระองค์ พระองค์ประทานชัยชนะยิ่งใหญ่แก่กษัตริย์ของพระองค์ และทรงสำแดงความรักมั่นคงแก่ผู้ที่พระองค์ทรงเจิมไว้นั้น คือดาวิดและพงศ์พันธุ์ของท่านเป็นนิจ2 ซามูเอลบทที่ 23 ถ้อยคำสุดท้ายของดาวิด ต่อไปนี้เป็นถ้อยคำสุดท้ายของดาวิด ดาวิดบุตรเจสซีได้กล่าว และชายที่ได้รับการแต่งตั้งขึ้นให้สูงได้กล่าว คือผู้ที่รับการเจิมของพระเจ้าของยาโคบ นักแต่งสดุดีอย่างไพเราะของอิสราเอลได้กล่าวดังนี้ว่า พระวิญญาณของพระยาเวห์ได้ตรัสทางข้าพเจ้า พระดำรัสของพระองค์อยู่ที่ลิ้นของข้าพเจ้า พระเจ้าแห่งอิสราเอลทรงกล่าว พระศิลาแห่งอิสราเอลตรัสกับข้าพเจ้าว่า เมื่อผู้หนึ่งปกครองมนุษย์โดยชอบธรรม คือปกครองด้วยความยำเกรงพระเจ้า เหมือนแสงอรุณเมื่อดวงอาทิตย์ขึ้น คือรุ่งเช้าที่ไม่มีเมฆ เป็นแสงสว่างภายหลังฝน ที่ทำให้หญ้างอกออกจากดิน พงพันธุ์ของข้าพเจ้าเป็นเช่นนั้นกับพระเจ้าไม่ใช่หรือ เพราะพระองค์ทรงทำพันธสัญญานิรันดร์กับข้าพเจ้า อันเป็นระเบียบทุกอย่างและมั่นคง พระองค์จะไม่ทรงให้ความรอดทุกด้าน และความปรารถนาทุกอย่างของข้าพเจ้าสำเร็จผลหรือ แต่คนอธรรมทั้งหมดก็เหมือนหนามที่ถูกถอนทิ้งไป เพราะว่าจะเอามือหยิบก็ไม่ได้ และคนที่แตะต้องมัน จะถืออาวุธที่ทำด้วยเหล็กและด้ามหอก และมันจะถูกเผาผลาญหมดสิ้นด้วยไฟที่นั่น นักรบของดาวิด ต่อไปนี้เป็นชื่อนักรบที่ดาวิดทรงมีอยู่คือ โยเชฟบัชเชเบต ตระกูลทักโมนี เป็นหัวหน้าของคนทั้งสามนั้น เขาเหวี่ยงหอกเข้าแทงคน800คน ซึ่งเขาได้ฆ่าเสียในครั้งเดียว ในจำนวนนักรบ3คน คนที่รองคนนั้นมาคือ เอเลอาซาบุตรโดโด ผู้เป็นบุตรของอาโหอา ท่านอยู่กับดาวิด ตั้งแต่ครั้งที่พวกเขาพูดหยามพวกฟิลิสเตีย ซึ่งชุมนุมกันที่นั่นเพื่อทำสงคราม และคนอิสราเอลก็ถอยทัพ ท่านลุกขึ้นฆ่าฟันพวกฟิลิสเตีย จนมือของท่านเป็นเหน็บแข็งติดดาบ ในวันนั้นพระยาเวห์ทรงทำให้ได้ชัยชนะอย่างใหญ่หลวง พวกทหารก็กลับตามท่านมา เพื่อปลดข้าวของจากผู้ที่ถูกฆ่าตายเท่านั้น รองเขามาคือชัมมาบุตรอาเกชาวฮารา พวกฟิลิสเตียมาชุมนุมกันอยู่ที่เลฮี เป็นที่ที่มีพื้นดินผืนหนึ่งมีถั่วแดงเต็มไปหมด พวกทหารก็หนีไปต่อหน้าพวกฟิลิสเตีย แต่ท่านยืนมั่นอยู่ในผืนดินผืนนั้น และป้องกันผืนดินนั้นไว้ และฆ่าฟันพวกฟิลิสเตีย และพระยาเวห์ทรงทำให้มีชัยชนะอย่างใหญ่หลวง ในพวกทหารเอก30คนนั้นมี3คนที่ลงมาหาดาวิดที่ถ้ำอดุลลัมในฤดูเกี่ยวข้าว มีพวกฟิลิสเตียกองหนึ่งตั้งค่ายอยู่ในหุบเขาเรฟาอิม คราวนั้นดาวิดประทับในที่กำบังเข้มแข็ง และทหารประจำการของพวกฟิลิสเตียก็อยู่ที่เบธเลเฮม ดาวิดตรัสด้วยความปรารถนาว่าใครหนอจะส่งน้ำจากบ่อที่เบธเลเฮมที่อยู่ข้างประตูเมืองมาให้เราดื่มได้วีรบุรุษ3คนนั้นก็แหกค่ายคนฟิลิสเตียเข้าไปตักน้ำจากบ่อเบธเลเฮมซึ่งอยู่ข้างประตูเมืองและนำมาถวายแก่ดาวิดแต่ดาวิดไม่ทรงยอมดื่มน้ำนั้นแต่พระองค์ทรงเทน้ำนั้นถวายแด่พระยาเวห์และตรัสว่าข้าแต่พระยาเวห์ซึ่งข้าพระองค์จะทำเช่นนี้ก็ขอให้ห่างไกลจากข้าพระองค์ที่จะดื่มโลหิตของบรรดาผู้ไปด้วยการเสี่ยงชีวิตของพวกเขาหรือ พระองค์จึงไม่ทรงยอมดื่มนักรบทั้งสามได้ทำสิ่งเหล่านี้ อาบิชัยน้องชายของโยอาบบุตรนางเสรุยาเป็นหัวหน้าของทั้ง30คนนั้นท่านได้ยกหอกต่อสู้ทหาร300คนและฆ่าพวกเขา และมีชื่อเสียงดังวีรบุรุษ3คนนั้นท่านเป็นผู้มีชื่อเสียงโด่งดังที่สุดใน30คนนั้นฉะนั้นได้เป็นผู้บังคับบัญชาของพวกเขา แต่ท่านไม่มียศเท่ากับ3คนนั้น เบไนยาบุตรเยโฮยาดาเป็นคนเข้มแข็งแห่งเมืองขับเซเอลเป็นคนทำมหากิจหลายอย่างท่านฆ่าบุตรทั้งสองของอาริเอลแห่งโมอับ ท่านได้ลงไปฆ่าสิงโตในบ่อในวันที่หิมะตกด้วย ท่านฆ่าคนอียิปต์คนหนึ่งเป็นชายรูปงาม คนอียิปต์นั้นถือหอกอยู่แต่เบไนยาถือไม้เท้าลงไปหาเขาและแย่งเอาหอกมาจากมือของคนอียิปต์คนนั้นและฆ่าเขาตายด้วยหอกของเขาเอง เบไนยาบุตรเยโฮยาดาทำกิจเหล่านี้จึงมีชื่อเสียงดังนักรบ3คนนั้น ท่านมีชื่อเสียงโด่งดังกว่า30คนนั้นแต่ท่านไม่มียศเท่ากับ3คนนั้นและดาวิดก็ทรงตั้งท่านให้เป็นผู้บัญชาการทหารรักษาพระองค์ ใน30คนนั้นมีอาสาเฮลน้องชายของโยอาบ เอลฮานันบุตรชายของโดโดชาวเบธเลเฮม ชัมมาชาวเมืองฮาโรด เอลีคาชาวเมืองฮาโรด เฮเลสตระกูลเปเลต อิราบุตรอิกเคชชาวเมืองเทโคอา อาบีเยเซอร์ชาวเมืองอานาโทตเมบุนไนตระกูลหุชา สันโมนชาวอาหูอา มาหะไรชาวเนโทฟา เฮเลบบุตรบาอานาชาวเนโทฟา อิตไทบุตรรีไบชาวกิเบอาแห่งคนเบนยามิน เบไนยาชาวปิราโทน ฮิตไดชาวลำธารกาอัช อาบีอันโบนชาวอาราบา อัสมาเวตชาวบาฮูริม เอลียาบาชาวชาอันโบน บรรดาบุตรชายของยาเชน โยนาธาน ชัมมาชาวฮารา อาหิอัมบุตรของชาราชาวฮารา เอลีเฟเลตบุตรอาหัสไบชาวมาอาคา เอลีอัมบุตรอาหิโทเฟลชาวกิโล เฮสโปรชาวคาราเมล ปาไรชาวอาราบี อิการบุตรนาธานชาวโสบา บานีคนเผ่ากาด เสเลกคนอัมโมน นาหะไรชาวเบเอโรธ คนถือเครื่องอาวุธของโยอาบบุตรนางเสรุยา อิราตระกูลอิทรี กาเรบตระกูลอิทรี อุริยาคนฮิตไท รวมทั้งหมด37คน2 ซามูเอลบทที่ 24 ดาวิดทรงให้นับอิสราเอลและยูดาห์ พระพิโรธของพระยาเวห์เกิดขึ้นต่ออิสราเอลอีกครั้งหนึ่ง จึงทรงเร้าใจดาวิดต่อสู้พวกเขา ตรัสว่าจงไปนับคนอิสราเอลและคนยูดาห์ พระราชาจึงทรงรับสั่งกับโยอาบ แม่ทัพซึ่งอยู่กับพระองค์ว่า จงไปให้ทั่วอิสราเอลทุกเผ่า ตั้งแต่เมืองดานถึงเบเออร์เชบา และจงนับจำนวนประชาชนเพื่อเราจะได้ทราบจำนวนรวมของประชาชน แต่โยอาบกราบทูลพระราชาว่า ขอพระยาเวห์พระเจ้าของฝ่าพระบาท ทรงเพิ่มประชาชนที่มีอยู่อีก100 เท่า ขอพระเนตรของพระราชาเจ้านายของข้าพระบาทได้ทรงเห็น เหตุใดพระราชาเจ้านายของข้าพระบาท จึงพอพระทัยทรงทำเรื่องนี้ แต่พระดำรัสของพระราชาบังคับโยอาบ และบรรดาผู้บังคับบัญชากองทัพ โยอาบกับบรรดาผู้บังคับบัญชาของกองทัพ จึงออกไปจากพระพักตร์พระราชา เพื่อจะนับประชาชนอิสราเอล พวกเขาข้ามแม่น้ำจอร์แดนไป และตั้งค่ายในเมืองอาโรเออร์ ด้านขวาของเมืองที่อยู่กลางหุบเขากาดถึงยาเซอร์ แล้วพวกเขาก็มายังกิเลอาด และมาถึงคาเดชในดินแดนของคนฮิตไทต์ และพวกเขามาถึงเมืองดานยาอัน อ้อมไปถึงไซดอน และมาถึงป้อมของไทระ และเมืองทั้งหมดของคนฮีไวต์ และของคนคานาอัน และพวกเขาออกไปยังเนเกบแห่งยูดาห์ที่เมืองเบเออร์เชบา เมื่อพวกเขาไปทั่วแผ่นดินนั้นแล้ว พวกเขาจึงมายังกรุงเยรูซาเล็มเมื่อสิ้น9 เดือนกับ20 วัน และโยอาบก็ถวายจำนวนประชาชนที่นับได้ แก่พระราชาในอิสราเอล มีทหารหาญ800,000 คนผู้พร้อมทำศึก และคนยูดาห์มี500,000 คน การพิพากษาบาปของดาวิด เมื่อนับจำนวนประชาชนเสร็จแล้ว พระทัยของดาวิดก็ทรงสำนึกผิด และดาวิดกราบทูลต่อพระยาเวห์ว่า ข้าพระองค์ได้ทำบาปใหญ่หลวง ในเรื่องซึ่งข้าพระองค์ได้ทำนี้ ข้าแต่พระยาเวห์ แต่ขอพระองค์ทรงอภัยความบาปชั่วของผู้รับใช้ของพระองค์ เพราะข้าพระองค์ทำอย่างโง่เขลายิ่งนัก และเมื่อดาวิดทรงลุกขึ้นในตอนเช้า พระวจนะของพระยาเวห์ก็มายังกาดผู้เผยพระวจนะผู้ทำนายของดาวิดว่า จงไปบอกดาวิดว่า พระยาเวห์ตรัสดังนี้ว่า เรากำหนด3อย่างให้เจ้า จงเลือกอย่างหนึ่งจาก3อย่างนี้ เพื่อเราจะได้ทำต่อเจ้า กาดจึงเข้าเฝ้าดาวิดและทูลพระองค์ว่า จะให้เกิดกันดารอาหารในแผ่นดินของฝ่าพระบาท7 ปี หรือฝ่าพระบาทจะยอมหนีต่อหน้าศัตรูของฝ่าพระบาทเป็นเวลา3 เดือน เพราะเขาไล่ตามฝ่าพระบาท หรือจะให้โรคระบาดเกิดขึ้นในแผ่นดินของฝ่าพระบาท3 วัน บัดนี้ขอฝ่าพระบาททรงตรึกตรอง และตัดสินว่าจะให้ข้าพระบาทกลับไปกราบทูลสิ่งใดต่อพระองค์ผู้ทรงใช้ข้าพระบาทมา ดาวิดจึงตรัสกับกาดว่า เราเป็นทุกข์มาก ขอให้พวกเราตกเข้าไปอยู่ในพระหัตถ์ของพระยาเวห์เพราะพระกรุณาของพระองค์ใหญ่ยิ่งนัก แต่ขออย่าให้เราตกเข้าไปในมือของมนุษย์เลย ดังนั้นพระยาเวห์จึงทรงให้โรคระบาดเกิดขึ้นในอิสราเอล ตั้งแต่เวลาเช้าจนสิ้นเวลากำหนด และประชาชนที่ตายตั้งแต่เมืองดานถึงเบเออร์เชบา มี 70,000 คน และเมื่อทูตสวรรค์ยื่นมือออกเหนือกรุงเยรูซาเล็มเพื่อทำลายเมืองนั้น พระยาเวห์กลับพระทัยเรื่องเหตุร้ายนั้น ทรงบัญชาทูตสวรรค์ผู้กำลังทำลายท่ามกลางประชาชนว่า พอแล้วยั้งมือของเจ้า ส่วนทูตของพระยาเวห์ก็อยู่ที่ลานนวดข้าวของอาราวนาคนเยบูส เมื่อดาวิดทอดพระเนตรทูตสวรรค์ผู้กำลังสังหารประชาชนนั้น พระองค์กราบทูลพระยาเวห์ว่า นี่แหละข้าพระองค์เองทำผิด ข้าพระองค์เองทำบาป แต่บรรดาแกะเหล่านี้ พวกเขาได้ทำอะไร ขอพระหัตถ์ของพระองค์อยู่เหนือข้าพระองค์ และพงศ์พันธุ์บิดาของข้าพระองค์เถิด แท่นบูชาของดาวิดบนลานนวดข้าว ในวันนั้นกาดก็เข้ามาเฝ้าดาวิด กราบทูลพระองค์ว่า ขอเสด็จขึ้นไปสร้างแท่นบูชาถวายแด่พระยาเวห์บนลานนวดข้าวของอาราวนาคนเยบูส ดาวิดก็เสด็จขึ้นไปตามคำของกาดตามที่พระยาเวห์ทรงบัญชา เมื่ออาราวนามองลงมาเห็นพระราชา และบรรดาข้าราชการขึ้นมาหาตน อาราวนาก็ออกไปย่อตัวลง ซบหน้าถึงดินต่อพระราชา และอาราวนาทูลว่า เหตุใดพระราชาเจ้านายของข้าพระบาท จึงเสด็จมาหาผู้รับใช้ของฝ่าพระบาท ดาวิดตรัสว่า มาซื้อลานนวดข้าวจากท่าน เพื่อสร้างแท่นบูชาถวายแด่พระยาเวห์เพื่อระงับโรคร้ายจากประชาชน อารานาจึงทูลดาวิดว่าขอพระราชาเจ้านายของข้าพระบาททรงรับสิ่งที่พระองค์ทรงเห็นชอบขึ้นถวายที่นี่มีวัวสำหรับเครื่องบูชาเผาทั้งตัว และเลื่อนนวดข้าวกับแอกสำหรับวัวเป็นฟืน ข้าแต่พระราชาของทั้งสิ้นนี้อารานาขอถวายแด่พระราชาและอารานาทูลพระราชาอีกว่าขอพระยาเวห์พระเจ้าของฝ่าพระบาททรงโปรดปรานฝ่าพระบาทแต่พระราชาตรัสกับอารานาว่าไม่ได้เพราะเราจะซื้อจากท่านจริงๆตามราคานั้นเราจะถวายเครื่องบูชาเผาทั้งตัวแด่พระยาเวห์พระเจ้าของเราโดยที่เราไม่เสียอะไรเลยนั้นไม่ได้ ดาวิดจึงทรงซื้อลานนวดข้าวกับวัวเป็นเงิน50แผ่น ดาวิดก็ทรงสร้างแท่นบูชาถวายแด่พระยาเวห์ที่นั่น และทรงถวายเครื่องบูชาเผาทั้งตัวกับเครื่องสารติบูชา พระยาเวห์ทรงสดับคำอธิษฐานเพื่อแผ่นดินนั้นและโรคร้ายก็ถูกระงับเสียจากอิสราเอล